สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันศุกร์ครับ พบกับ World War Three Observe กับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินทางสนธิญาณ story ทุกช่องทาง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชานะครับไม่มีแนวโน้มที่จะลดลง และ มีแต่จะเพิ่มขึ้นมหาอำนาจนะครับทั้งสองประเทศ จีนสหรัฐพยายามเข้ามามีบทบาทแม้ทรัมป์อยากจะได้ รางวัลโนเบล จะเข้ามาเคลียร์ให้นะครับประชุมอาเซียนจะมานั่งเป็นประธานในการเจรจา แต่ดีที่นายกอนุทิน ถือว่า แสดงบทบาทได้เยี่ยมยอดบอกว่าใครก็มากำหนดไทยไม่ได้ถ้าจะเจรจาก็ต้องทำตามเงื่อนไขของไทยเท่านั้น ส่วนสถานการณ์ที่ ตะวันออกกลางนะครับ ฮามาสกับอิสราเอล เซ็นสัญญา จะแลกเปลี่ยนตัวประกัน แต่อีกด้านหนึ่งนะครับ ทางฝั่งอิหร่านบอกว่า จะไม่มีการเจรจาใดๆแล้วทั้งสิ้นวันนี้พร้อมรบอย่างเดียวสำหรับ กับสหรัฐและก็อิสราเอลใช่ไหมมันย้อนแย้งกันท่านผู้ชมนะครับส่วน ที่ รัสเซียยูเครนโอ้โหรัสเซียประกาศการบุกยึดพื้นที่ได้แทบทั้งหมดนะครับ นาโต้อาจจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าล้ำเข้ามาในประเทศของนาโต้จะช่วยกันแต่ท่าทีเนี่ยดูเหมือนจะอ่อนแรง นะครับเดี๋ยวสักครู่เนี่ยท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินก็จะขยายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันส่วนสถานการณ์ สงครามเนี่ยนะครับ ผมเอง หวั่นเหลือเกินว่า โอ้โหปีหน้ามีโอกาสเกิดนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามจากหนังสือเล่มนี้
จะเกิดสงครามใหญ่ที่รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและสองรวมกัน คือครั้งที่สาม เมื่อแขกรวมตัวกัน นั้นคือสัญญาณจะรบกันแปดเดือน แล้วราบพนาศูนย์
ฟันธงกันเลยครับ คือเสริมอาวุธไปให้ เพื่อจะเปิดสงครามต่อไป
ผมรับรองครับว่าประสบการณ์สามสิบปีในการศึกษาสงครามโลก ที่ท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินศึกษามานั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้และจะเป็นประโยชน์คนไทยทุกคน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งครับและอย่าลืมนะครับอาราบิก้าเบต้าบี สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยช่วยกันครับไม่มีรายได้จากทางอื่นเลยนอกจากขายของและโฆษณาที่ได้จาก YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านสัญญาครับ
เป็นไงบ้างครับ ติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาในขณะนี้
คือผมก็ได้ดำเนินกับทุกท่านไปแล้วนะครับว่าปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกนะครับ หลายท่านอาจจะมองว่า ไม่หรืออาจจะสนใจแค่นิดหน่อยนะครับมองแค่ผลกระทบผลกระทบเฉพาะในบ้านเราอย่างเดียว แต่ตอนนี้นะล่าสุดก็เป็นการชี้แน่แน่ชัดแล้วนะครับว่ามหาอำนาจเข้ามากระโดดเข้ามาเต็มที่เลยนะครับ อย่างทรัมป์เนี่ยถึงขนาดเสนอเงื่อนไขเลยว่าอยากจะเจรจาสันติภาพแล้วว่าให้ ไทยกับกัมพูชาลงนามกันและท่านจะเป็นประธานเองนะครับในการประชุมอาเซียนเนี่ยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่มีจีนเข้ามาร่วมด้วยโอ้โหอันนี้ก็เป็นข้อแม้ที่ทำให้ ทาง ทางสัญญาก็ได้นำเรียนนะครับว่า ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ทางรัฐบาลไทยก็บอกว่า จะไม่มีใครมาชี้นำอะไรได้ อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ขอเรียนนะครับว่า ปัญหาระหว่างไทยกัมพูชานี่จะยังยืดเยื้อต่อไป เหตุผลเพราะว่ากัมพูชาเขาเล่นมาหลายบทหลายลีลาเหลือเกินนะครับของเราก็เองก็ เหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเราก็ ภาคประชาชนเนี่ยพร้อมจะสู้รัฐบาลก็เหมือนกับตั้งรับบ้างลีลาอะไรต่างๆบ้างมายนะครับแล้วก็นานาชาติก็เข้ากระโดดมาเกี่ยวข้องอย่างเต็มที่นะครับอย่างล่าสุดนะครับ แค่จีนประเทศเดียวทุกคนก็กำลังจะแค่ว่าชุลมุนหรือว่าสับสนนะครับ ทูตจีนที่กัมพูชาก็ประกาศว่าจะต้องช่วย จีนช่วยกัมพูชาเต็มที่ปกป้องอธิปไตยเต็มที่ต่างๆนะครับ ขณะที่จีน ทูตจีนประเทศไทยก็บอกว่า จีนนั้นเป็นกลางนะครับไม่ให้อาวุธกับกัมพูชาซึ่งเรื่องนี้ผมจะจะไม่นำเรียน แต่อย่างไรก็ตามครับผมอยากจะนำเรียนทุกท่านนะครับว่า ท่านต้องไม่ลืมพม่านะครับ ประเทศเราตอนนี้นะครับ ฝั่งตะวันออกกัมพูชาก็มีปัญหาหนักพอสมควรนะครับ ฝั่งตะวันตกนะครับพม่าก็เล่นบทบาท ถึงจะไม่น่ากลัวถึงถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ประกาศเป็นศัตรูกับเราโดยตรงแต่ว่าอนาคตก็เป็นสิ่งที่น่าวิตก เพราะแน่นอนแล้วนะครับว่าตอนนี้ พม่ากับรัสเซียนั้นเขาจะร่วมมือกันนะครับพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าการเดินทางมาเยือนล่าสุดระหว่างท่านมินอองไลน์กับท่านปูตินก็มีการลงนามร่วมกันและมีการส่งเจ้าที่ส่งบุคลากรบริเวณด้านของการว่าอาจจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ รัสเซียก็ ประกาศเลยว่าพร้อมที่จะมาติดตั้งอาวุธพิเศษไกลกับที่ที่พม่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พม่าเนี่ยมองข้ามไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเมื่อมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ต่อไปก็ ต้องมีระเบิดนิวเคลียร์นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเทคนิคในการทำระเบิดนิวเคลียร์กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คือใช้ระบบ วิธีการเดียวกันนะครับคือใช้พลังงานนิวเคลียร์ขึ้นมาเพียงแต่ว่า ตัวแร่หรือว่าระบบแรงเหวี่ยงอะไรต่างๆอาจอาจจะมีการนะครับว่า คนละสูตรกันหรือว่าคนละขั้นตอนกันซึ่งไม่ยากเหมือนกันนะครับประเทศไหนผลิตโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ก็สามารถที่จะทำระเบิดนิวเคลียร์ได้จึงไม่แปลกใจที่ว่าทำไม อิสราเอลกับสหรัฐจึงกลัวอิหร่านมากที่จะมีระเบิดนิวเคลียร์เพราะว่าตอนนี้อิหร่านก็ทำนะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็และกำลังเร่งเร่งผลิตอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเวลานี้ต้องต้องถือว่าปัญหา ใกล้บ้านเราเนี่ยเป็นปัญหาที่น่ากลัวมาก ถึงจะแม้ว่าจะจะยังไม่ตื่นเต้นยังไม่รบกันก็ตามแต่แต่ผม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 คิดว่า การมาท่านนั้นมีความหมิ่นเหม่ทุกวันนะครับมีความหมิ่นเหม่ทุกวันแล้วกัมพูชาเองก็อย่าลืมนะครับว่าเขาก็ ผมก็มีข้อคิดอย่างนะครับว่า ประเทศของเขาเนี่ยครับได้เงินมาจาก ธุรกิจสีเทานี่มากมายแล้วก็เอาไปซื้ออาวุธบ้างหรือทำอะไรบ้างแล้วแต่สุดท้ายก็อาจจะมี คนไทยเรานักหรือว่าอาจจะมีบ้างนะครับไปร่วมมือทำอะไรต่างๆมากก็เท่ากับว่า ไปส่งเสริมให้เขามีอาวุธนะครับส่งเสริมให้ให้มา ฆ่าตัวเองง่ายๆพูดพูดง่ายๆอันนี้อันนี้ก็พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภัยเหล่านี้ถือว่าเป็นภัยที่หนักและผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะให้ความสนใจอยู่นะครับขอตอบแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม ไปสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางครับเป็นไงดูเจรจาท่านคิดว่าจะยุติได้ไหมระหว่าง
ครับครับ
อิสราเอลกับฮามาสเนี่ย
คือผมอยากจะเรียนนะครับว่า ตอนนี้โลกเราก็โอ้โหคงจะตีดีใจตื่นเต้นโดยเฉพาะท่านทรัมป์นะครับประกาศเลยนะครับแม่ท่านนี่เป็นผู้ที่จะ สามารถจะสงบสงครามที่ฉนวนกาซาได้ แต่ผมต้องอยากจะนำเรียนกับทุกท่านก่อนนะครับว่า ที่มาที่ไปที่ทำให้อิสราเอลกับ นักรบฮามาสนี่ เจรจายุติสงครามพักรบกันได้พูดง่ายๆนะครับ มีแรงปัจจัยหลายอย่างครับ อย่างแรกก็คือว่าต้องยอมรับกันว่า อิสราเอลเจอปัญหาการเมืองภายในหนัก ผู้ชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆประท้วงอย่างเดียวคือว่าให้อิสราเอลนั้นนะครับรับเงื่อนไขเจรจาหยุดยิงแล้วก็ นำตัวประกันกลับมาให้ได้ถึงแม้ว่าจะจะสูญเสียชีวิตไปบ้างแล้วก็นำกลับมาให้ได้แล้วก็ ทำให้เนทันยาฮูนี่เครียดหนักพูดง่ายๆนะครับ นอกจากนี้ครับนานาชาติก็เริ่มประท้วงอิสราเอลมากขึ้นเพราะว่าการรบท่านี้ก็ว่าเขาเรียกว่าล้ำเส้นไปนะครับในด้านของมนุษยธรรมแล้วก็กลายเป็นมองว่าเออเนี่ยเป็นการจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งทุกทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างนึงคือว่าสหรัฐ หมดเงินกับที่สงครามที่ตะวันออกกลางกับช่วยช่วย อิสราเอลครับสองปีนี่ครับ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ไม่ใช่น้อยนะครับ มหาศาลพูดง่ายๆครับอาวุธก็ร่อยหรอลงไปมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จึงเป็นปัจจัยและเป็นที่มาทำให้ พูดง่ายว่ามีการเจรจาหยุดยิงกันแต่ว่า เราก็ถือว่าการเจรจาครั้งนี้นะครับ ฝ่ายนักรบฮามาสชนะโดยโดยโดยอย่างน้อยสุดก็ได้ด้านของมนุษยธรรมการช่วยเหลือต่างๆมาแล้วก็มีการพักรบชั่วคราวด้วยทีนี้ทุกคนก็คงจะคิดเหมือนผมนะครับว่า เจรจาหยุดยิงเนี่ยจะเป็นไปได้มากขนาดแค่ไหน ก็ล่าสุดก็มาแล้วก็มีการยิงปืนใหญ่ใส่ไปที่ฉนวนกาซาอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีเขาแบบมีระเบิดเกิดขึ้นที่ที่ บริเวณฉนวนกาซาอีกก็ไม่ทราบว่าว่าเป็นฝ่ายใดมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่านะครับว่าการเจรจาหยุดยิงครั้งนี้เนี่ย อาจจะ อิสราเอลอาจจะพุ่งเป้าแค่ขอให้ได้ตัวประกันออกมา หลังจากนี้แล้วก็ผมคิดว่ายากที่จะจะยุติเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาก็เป็นเครื่องสะท้อนสะท้อนได้ดีนะครับ
อ่ะแล้วที่อิหร่านนะครับเออทำไมท่าทีแข็งกร้าวขึ้นมาเลย
คืออิหร่านนี่ตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆนะครับว่า ทางสหรัฐก็ ออกอากาศตลอดเวลาคือพยายามที่จะบีบอิหร่านเช่นว่าบีบไม่ให้ทั้งทั้งประเทศ หลายๆประเทศมาซื้อน้ำมันจากอิหร่านคือยังดำเนินการทางการทูตด้วยนั่นเทคนิคต่างๆทั้งบีบทั้ง และอาวุธก็ยัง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 ส่งไปที่ตะวันออกกลางอยู่มากขึ้นแล้วก็พุ่งเป้าที่จะโจมตีอิหร่านพูดง่ายๆนะครับ อิหร่านเองก็ตอนนี้พูดง่ายๆว่ากับรัสเซียนี่บรรลุข้อตกลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เร่งจะพัฒนาศักยภาพด้านนิวเคลียร์ไปมากแล้ว แล้วผู้นำทูตของอิหร่านก็ประกาศแทบจะทุกวันเลยนะครับว่าไม่กลัวสหรัฐ แล้วก็ไม่มีทางที่สหรัฐหรือว่าอิสราเอลจะมาหยุดยั้งการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนี่ ไม่มีทางทำได้นะครับถึงทำก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ผู้เห็นตรงไปตรงมานะครับว่า อิหร่านรู้ทันทั้งอิสราเอลแล้วก็ทั้งทั้งทั้งสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้การโจมตีที่อิสราเอลเนี่ยหรือที่ที่ตะวันออกกลางตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะมีสาสาบ้างแต่ว่า ด้านของการเตรียมการด้านของการอะไรต่างๆที่จะระเบิดต่อของการรบต่อไปนี่ยังมีพอสมควรนะครับอย่างล่าสุดนะครับสหรัฐก็ไปเปิดฉากโจมตีนักรบอัลกออิดะห์ที่ที่ซีเรียด้วยนะครับทั้งที่ว่าจะพยายามที่จะมาเจรจาสงบศึกกันนะครับแล้วที่เลบานอนก็กำลังคุกรุ่นอยู่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตะวันออกกลางนี่ ผมคิดว่านะครับ การเจรจาหญิงนะครับ ให้เวลาแค่ห้าวันแล้วครับเต็มที่นะฮะ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมเพราะว่าทางอิสราเอลก็คงจะ ไม่ละทิ้งอุดมการณ์เดิมอันนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้ว อิสราเอลเองนะครับแบบนี้ก็แสดงเขาเลิกนโยบายในการที่จะอพยพชาวปาเลสไตน์ไปอยู่ที่อื่นเลย
คือตอนนี้ก็ถูกต่อต้านมากครับอิสราเอลก็ถูกต่อต้านมากและอย่างก็คือว่าเป็นการทำไปได้ยาก ทำมายากเพราะว่า ไหนจะ เคลื่อนไปก็ต้องผ่านประเทศต่างประเทศนั้นก็ก็ไม่ยอมนะครับและอย่างคือว่ามันเป็นความคิดที่แค่ว่าสุดโต่งเกินไปนะครับไม่คง คงไม่มีใครยอมรับ นะครับ
ครับ
และยิ่งตอนนี้นะครับท่านทั้งก็จะมาทั้งกับทั้งกับทั้งกับพูดเองแต่แต่ผมผมมองเป็นเรื่องที่ตลกนะครับคือว่าท่านบอกว่าท่านอาจจะไปเยือนฉนวนกาซาก็ได้แต่ผมคิดว่า อาจจะเป็นไม่ได้แต่ต้องรอประมาณสิบปี อีกสิบปีนะ
ทำไมอ่ะ สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจความปลอดภัยมันไม่ได้
ไม่น่า สิบปีสิบปีนะครับอาจจะเป็นไม่ได้นะครับอันนี้พูดเล่นๆนะครับ
ครับ
ครับครับ
แล้ว มีการซ้อมรบของอิหร่านที่ช่องแคบเฮอร์มุสด้วยนะครับท่านล่าสุดเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับคืออิหร่านตอนนี้นี่ พูดง่ายๆว่าศักยภาพการการเตรียมรบนี่มีมหาศาลผมใช้คำว่ามหาศาลนะครับ ทั้งด้านอาวุธทั้งด้านแต่ละอย่างคือตอนนี้โลกอาหรับเราตอนนี้นี่ครับมีการเรียกว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรครับ
ผนึกกำลังกัน
ในทางปฏิบัติคือผนึกกำลังกันแต่ในทางการโทษในการสนธิสัญญาอันนั้นอาจจะไม่ไม่มีกัน และที่สำคัญผมได้นำมาเรียนมาแล้วนะครับว่าตอนนี้โลกอาหรับก็เข้าใจแล้วว่าสหรัฐนั้น คือเพื่อนว่า ยังถ้าให้เลือกระหว่างโลกอาหรับกับอิสราเอลสหรัฐก็ต้องเลือกอิสราเอลนะครับซึ่งซึ่งผมก็ได้ นำนำนำเรียนบ่อยแล้วนะครับ ที่ตะวันออกกลางเนี่ยยังรออีกจุดเดียวที่สำคัญก็คือว่า พ้นจากห้าวันไปที่ว่าเจรจาหยุดยิงมาเนี่ยกับนรกฮามาสเนี่ยจะจะเป็นยังไงต่อไปแต่ผมคิดว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับครับครับ
ครับ ไปที่ยูเครน หลายฝ่ายนะครับก็ประเมินว่าตอนนี้เนี่ยยูเครน ถดถอยแต่ ขณะเดียวกันนะนาโต้ก็บอกว่าอย่าล้ำเส้นเข้ามาประเทศหนึ่งประเทศใดในสมาชิกนาโต้นะตอบโต้อย่างแน่นอน เตือนรัสเซียไว้
คือครับ ใช่ใช่ครับมันก็ที่ท่านยังนำเรียนมานะครับ คือถ้าจะพูดถึงสงครามที่ยูเครนนะครับตอนนี้นี่ สหรัฐนี่ใช้ระบบเขาเรียกว่า ชั้นเชิงสองสองลีลา หนึ่ง อย่าสงบสงครามนะครับ ไม่อยากส่งอาวุธนะครับแต่ข้างหลังคือว่า ให้รบต่อส่งอาวุธนะครับยังไงครับยกตัวอย่างเช่นว่าเอ้า ไม่ช่วยยูเครนละ นะแต่ขอให้ชาตินาโต้ ถ้าเราช่วยยูเครนก็ซื้อช่วยช่วยซื้ออาวุธหน่อยนะ
อืม
แล้วก็ไปแล้วก็ไป ให้กับให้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 กับยูเครน
ครับ
นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็คือว่าที่ทั่วโลกจับตาก็คือว่า สหรัฐจะให้โทมาฮอคกับทาง ยูเครนไหม สหรัฐก็บอกว่าอาจจะไม่ให้เพราะว่าตอนนี้สต็อกไม่มีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่รัสเซียก็ขู่มาเลยครับว่าถ้าให้มาไหนก็ต้องเพื่อนก็ต้องรบกันแตกหักพูดง่ายๆนะครับทีนี้สหรัฐก็บอกว่าอาจจะไม่ให้แต่ว่าอยู่ในขั้นของการพิจารณาดูก่อน สงครามที่ตะวันออกกลางนี่นะครับเอ้ยที่ที่ยูเครนนี่นะครับตอนนี้เนี่ย ผลจาก นโยบายเขาเรียกว่ามองกระเป๋าตัวเองของของ อเมริกาก่อนนะครับทำให้ชาตินาโต้เนี่ยค่อนข้างจะระส่ำระสายนะครับ ใช้คำว่าระส่ำระสายนะครับ
ครับ
เหตุผลเพราะว่า หนึ่งเศรษฐกิจการเมืองภายในนะครับแล้วสหรัฐเองก็พูดง่ายๆว่า ทุ่มเงินไปน้อยก็ต้องก็ต้องชะลอการนั่นลงไปแต่รัสเซียนี่ลุกหนักตลอดเลยนะครับ ล่าสุดถึงขนาดมีทหารมีข่าวว่าลาวก็เคยส่งทหารมาช่วย รัสเซียด้วยนะครับ <laughs> มีมีมีข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ
ในแง่ความสัมพันธ์เขาก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้
ใช่ครับใช่ครับครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วรัสเซียก็เลยแถลงมามามาล่าสุดนะครับว่าสามารถยึดพื้นที่ยูเครนได้เพิ่มขึ้นอีกถึง ห้าพัน กว่าตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วรัสเซียก็ประกาศอย่างนี้ว่า คือตอนนี้ถ้าจะพูดกันถึงสงครามที่ยูเครนนี่นะครับ ทางยูเครนเนี่ย ก็ พูดง่ายๆว่าเหมือนกับว่าจะยอม เคยขอเจรจากับท่านปูตินแต่ปูตินก็บอกว่า เจรจาได้แต่ต้องไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เซเลนสกี้มามามาเจรจาในประการที่หนึ่ง
คือพูดไม่รู้เรื่อง
ครับประการต่อไปก็คือว่าสหรัฐไปเพื่อเจรจารัสเซียก็แกล้งตั้งเงื่อนไขที่สูงๆที่ทาง ยูเครนทั้งชาตินาโต้เนี่ยรับไม่ได้เพราะนั้นสงครามนี้ยังยืดเยื้อไปอีกนานนะครับ ถึงขนาด ที่รัสเซียประกาศเลยนะครับว่า ถ้าสหรัฐจะทดลองนิวเคลียร์จะให้โทมาฮอคกับทางยูเครนนี่ รัสเซียก็จะลุยหนักแล้วตอนนี้กองกำลังที่โปแลนด์ก็ยังอยู่นะครับที่ชาตินาโต้ไประดมไปที่ที่จะ
ช่วยโปแลนด์
คือช่วยโปแลนด์แล้วก็พร้อมรบที่พร้อมพร้อมรบกับรัสเซียนะครับ แต่ว่าฝรั่งเศสอาจจะซาซาลงไปเพราะว่าการเมืองภายในยังมีปัญหามาก
ครับ
สงครามที่ยูเครนเนี่ยครับ ผู้นำเซเลนสกี้เนี่ยเขาก็คล้ายๆว่ายังไงดีนะครับว่า คือต่างคนต่างเล่นสองบทบาท ลุก แล้วก็เบื้องหลังก็บอกไม่ทำจะสงบแต่ก็ยังรบกันต่อไปเพราะนั้นนี่ บทสรุปคือว่ารบกันต่อไป นะอันนี้พูดง่ายๆนะครับ
อ่ะแล้วสหรัฐนะฮะตอนนี้ก็ตัวเองก็พยายามจะไปมีปัญหากับทางเวเนซุเอลา เออดูมันเหมือนจะแบบว่า
นี่
เปิดศึกไปทั่ว
ครับก็อาจจะเป็นเพราะว่า คือถ้าพูดอย่างภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่าสหรัฐก็ยังยังคิดว่าอยากจะเป็นตำรวจโลกนะ
ยังเป็นเจ้าโลกอยู่เหมือนเดิม
แล้ว เป็นเจ้าโลกแล้วทางผู้นำคนใหม่ก็ค่อนข้างจะใช้นโยบายบูนะครับ ไม่พอใจแล้วก็ก็ลุยไปยังไงพูดยังไงก็เลย จนกระทั่งล่าสุดทางเวเนซุเอลาก็ จะเรียกร้องให้สหประชาชาติประชุมอย่างเร่งด่วน
ครับ
นะนะนำเข้าสู่เวทีโลกเพื่อจะมาสู้กับทางสหรัฐ <coughs> แล้วก็มีการยิงตอบโต้กันบ้างแล้วพอสมควรรัสเซียก็กระโดดไปเซ็นสัญญาจะร่วมมือกับทางเวเนซุเอลาแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดตามความจริงแล้วนี่ตอนนี้ผมว่าสหรัฐนี่ คือพูดถึงเรื่องด้านของการทหารเนี่ยผมว่าตอนนี้ ดูแล้วเหมือนจะนิ่งๆแต่อีกอย่างก็คือเหมือนเป็นการก่อปัญหาพอพอพอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ
ครับ มันมันตอนนี้นะมันดูเหมือนว่าเรื่องของนิวเคลียร์เนี่ยอ่ะ
ครับ
เราย้อนกลับมาดูอีกทีนะ
ครับ
สหรัฐก็บอกว่าพร้อม รัสเซียก็จะทดลองนิวเคลียร์
ครับครับ
ครั้งใหม่อีก
ใช่ครับ
เพื่อวัตถุประสงค์อะไรฮะ
เพื่อข่มกันไม่กลัวกัน แต่ในด้านของอาวุธนิวเคลียร์ต้องถือว่ารัสเซียเขาเหนือกว่าสหรัฐนะครับ
ครับ
ทั้งปริมาณแล้วก็ประสิทธิภาพซึ่งสหรัฐกลัวมากโดยเฉพาะเรื่องอาวุธความเร็วเหนือเสียงสหรัฐยังยังทดลองได้ยังยังยังไม่เต็มที่แต่ว่าสหรัฐเนี่ยก็จะครับว่ามีระบบกระจายนะครับระบบเขาว่ามีเครื่องบินนำไปบ้างมีระบบเรือดำน้ำบ้างอะไรอาจจะวางให้บ้างหน่อยแต่รัสเซียมีน้อยเพราะนั้นเนี่ยเมื่อมาเปรียบเทียบกันระหว่างสองฝ่ายก็คือว่ายังยังสมดุลกันอยู่แล้วจีนเองก็ตอนนี้ก็เร่งพัฒนาอาวุธได้มากขึ้นนะ
ครับ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มศักยภาพมากต้องต้องสหรัฐออกมา ออกมาโจมตีจีนแทบแทบทุกวันตอนนี้นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ ถ้างั้นเหมือนที่ผมเรียนท่านผู้ชมไว้เนี่ยท่านคิดแบบผมไหมว่า ไอ้ความตึงเครียดที่มันแบบ มาทุกจุดเลยนะปีหน้ามันเหมือนสงครามใหญ่อาจจะปะทุขึ้นอะ
ผมถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ยนะครับผมว่าไม่ถึงปีหน้านะครับ เหตุผลเพราะว่าอย่างอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้นี่ มหาอำนาจขยับนิดนึงก็รบกันเลยนะครับ ล่าสุดนี่แค่สหรัฐบอกว่าจะอยากได้ฐานทัพที่อัฟกานิสถานนะครับ ทั้งจีนทั้งรัสเซียทั้งอินเดียก็ ประกาศนั่นแล้วแล้ววันนี้ก็ได้ข่าวก็มีการโจมตีที่อัฟกานิสถานพอสมควรเนี่ยนี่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 แค่นิดนิดเดียวนะครับ
ครับ
และอย่างคือตอนนี้ ทางจีนก็ประกาศ คือสหรัฐตอนนี้ค่อนข้างจะบีบจีนแล้วก็ลุกจีนนะครับและจีนก็ยืนยันว่าไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวทั้งนโยบายไม่กลัวทั้งโชว์อาวุธต่างๆนะครับแล้วก็ประกาศท้ารบด้วยนะครับคือต่างคนต่างๆท้ารบกันนะครับ
ครับครับ
แล้วผมก็ให้ทุกท่านนะครับอย่ามองข้ามปัญหาไทยกัมพูชานะครับ ผมย้ำกับทุกท่านเสมอนะครับว่า ปัญหาไทยกัมพูชาคือปัญหาระดับโลกนะครับ อันนี้ทุกท่านคงยอมรับเพราะว่ามหาอำนาจเข้ามากระโดดเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเต็มที่เพียงแต่ว่าการเคลื่อนกำลังอะไรต่างๆนั้นยังยังยังไม่ชัดเจนนะครับท่านก็เราก็ทราบเสพข่าวทั้งสองฝ่าย จุดเปราะบางของเราเราตอนนี้นะคือว่า สหรัฐ ไม่ใช่เบอร์หนึ่งของมหาอำนาจอาจจะมีด้านปริมาณอาวุธด้านปริมาณเรือรบด้านปริมาณเครื่องบินต่างๆแต่ว่าในด้านของศักยภาพด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรก็ดีนะครับด้านยุทธศาสตร์ก็ดีต่างก็ดีความพร้อมต่างๆก็ดีเนี่ยผมคิดว่า ไม่มีใครเหนือใคร ไม่มีใครเหนือใครนะครับ
ครับ อ่ะแล้วประเทศเราล่ะครับ ท่านมองไปไงรัฐบาลชุดนี้ นะเพิ่งเข้ามาใหม่เตรียมการตั้งรับ กับสถานการณ์ต่างๆได้ดีไหม
คือผมมีข้อสังเกตอย่างนะครับอันนี้ผมผมไม่ได้เชียร์รัฐบาลลุงตู่นะครับ ผมมาคิดดูนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยเหมือนโชคดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าโชคดีเพราะอะไรครับ ตอนนี้เรามีปัญหากับกัมพูชาใช่ไหมครับ เราก็เริ่มเริ่มโฟกัสเริ่มมองมาที่กองทัพของเราว่าเป็นยังไงบ้างศักยภาพ ลึกๆนะครับ ในทหารหรือฝ่ายความมั่นคงระดับสูงของประเทศนะครับเข้าใจตรงกันนะครับว่า สมัยลุงตู่ท่านก็ให้พัฒนาในด้านของศักยภาพการประสิทธิภาพการเพิ่มอาวุธต่างๆการผลิตอาวุธการเพิ่มตัวเองต่างๆในระดับที่พอสมควร มาถึงตอนนี้เราพร้อมที่จะสู้ยันมือไหวและคิดว่ารับมือไหว นี่เป็นเครดิตของรัฐบาลลุงตู่นะครับใครจะมาไงอันนี้ผมไม่ทราบ ผมพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออมค้อมอะไรมากมายนะครับชัดๆเห็นเห็นกันอยู่เพียงแต่ว่าใครจะพูดหรือไม่ไม่พูดเท่านั้นนี่จะพูดในแง่ของการทหารและความมั่นคงที่เราเผชิญหน้ากับกัมพูชาในขณะนี้นะครับ ประกาศสอนนะครับ หลายท่านก็กำลังจะลงทะเบียนเป๋าตังค์นะเงินคนละครึ่งนะครับก็คิดถึงลุงท่านสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทุกท่านต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาของโลกเราตอนนี้ปัญหาของประเทศเราตอนนี้ทั้งเศรษฐกิจ แม้ทั้งการเมืองนะครับ ล้วนเกี่ยวเนื่องกับสงครามทั้งสิ้นนะครับ ล้วนเกี่ยวเนื่องกับมหาอำนาจทั้งสิ้นมองไปมองมานี่ไม่ไม่พ้นเลยนะครับ ดูรัฐบาลชุดก่อนไปเพราะอะไรก็ก็ไปเพราะเรื่องสงครามใช่ไหมครับไปเพราะเรื่องมหาอำนาจ มองไปก็สะท้อนในเวลานี้รัฐบาลปัญหาหนักก็คือ เรื่องสงครามกับเรื่องกับกับการเผชิญหน้ากับมหาอำนาจเพราะฉะนั้นนี่ ถือว่าปัญหาคำว่าสงครามโลกนี่เป็นเรื่องที่ใกล้ใกล้ใกล้ตัวเรานะครับ และผมก็นำเรียนนะครับว่าที่ผ่านมานะครับ มียุคหนึ่งนะครับ เราเคยเจอปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับผมก็ได้นำผมก็ผมตัวเล็กๆนะครับ เขียนตำราเกี่ยวกับปัญหาของหนุ่มสาวบ้างปัญหาของยาเสพติดบ้างก็ ส่งไปให้น้องๆเยาวชนอ่านกันทั่วห้องสมุด หนังสือเล่มนี้นะครับถึงวันนี้ผมคิดถูกครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนี่ ให้เราเตรียมพร้อมไว้นะครับจะส่งไปให้เยาวชนได้อ่านกันเตรียมพร้อมต่างๆเพราะว่า ผลกระทบจากสงครามณเวลานี้หรือรบกันแล้วนี่ สิบปียี่สิบปีก็คงคงยังไม่จางนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงกล้าการันตีของเอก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 สารอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่โฆษณาก็คือผมตั้งตั้งใจมานานแล้ว เดิมทีนะครับผมเรียนกับท่านสนธิยานะครับว่า มาทำรายการนี้ ทำเพื่อไม่ให้ประเทศไทยเจอนิวเคลียร์ คุณสนธิญาบอกโอ้ยอย่ามันมันไกลเกินไป <laughs> เอาสงครามโลกดีกว่าครับแต่ตอนนี้ผมคิดถูกนะครับ อย่าลืมนะครับว่า สงครามถ้าเกิดขึ้นต่อไปนี่นะครับ ทะเลจีนใต้คือจุดที่เดือดที่สุดเพราะอะไรครับ เพราะชาติตะวันตกเขาอยากจะลุมจีนนะครับแล้วทะเลจีนใต้เป็นจุดที่วางกำลังหนักที่สุด ใครปฏิเสธนะครับว่าทะเลจีนใต้นั้นเป็นจุดที่มีนิวเคลียร์มากที่สุด ทางเรือดำน้ำก็ดีทางจีนก็ดีเพราะนั้นน่ากลัวนะครับ ถึงเวลานี้ถามว่าสงครามโลกเกิดไหม ผมพูดอย่างเป็นกลางพูดอย่างนิ่มๆครับ ก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลายท่านบอกว่าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าตอนนี้ให้น้ำหนักคือเกิดแล้วเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขอฝากเป็นข้อคิดนะครับ
ครับผม ชัดเจนแล้วครับ ท่านผู้ชมครับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินสรุปแล้วนะครับ ผมก็ แค่อยากปิดท้ายนะครับราคาทองที่ขึ้นไม่หยุดเนี่ยนะครับ มันมาจากความขัดแย้งของมหาอำนาจ
ใช่ครับ
ที่กำลังต่อสู้กันในขณะนี้มันไม่ใช่เรื่องของภาวะเศรษฐกิจหรือเป็นความเคลื่อนไหวของตลาดทองแต่อย่างใดมันเป็นสิ่งผิดปกติที่สะท้อนให้เห็นว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการที่จะก่อสงครามใหญ่ระหว่างมหาอำนาจ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านมากแล้วก็ลาท่านผู้ชมเลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้การติดตามและช่วยสนับสนุนนะครับสถาบันทิศทางไทยจะอยู่ได้ก็เพราะ ท่านผู้ชมนะครับเราไม่มีรายได้จากทางอื่น ไม่ว่าจากทางการเมือง หรือ เรียกว่าพ่อค้านายทุนคนไหนก็ไม่ละครับ เงินเราได้มาตรงไปตรงมาขอบคุณครับ